แล้วตรงเนี้ยค่ะ พอดีเมื่อวานโค้ชทำคลิปไม่ทันขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจขอบคุณค่ะรักๆค่ะการทำนี้นะ <laughs> คือเมื่อวานอ่ะโค้ช ไปจิ้มตรงที่จะอัดคลิปให้น้องๆที่มาทีหลังดูเนาะ โค้ชไปจิ้มออกไป <laughs> คลิปหายหมดเลย <laughs> เมื่อวานก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็คุยต่อโค้ชชอบมาสื่อสารกับผู้คน แบบทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอ่ะโค้ชชอบน่ารักทุกคนเลย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจที่ส่งหัวใจให้โค้ชนะคะคือตรงงานอสังหาไม่ว่าฤดูไหนเราทำได้อย่างกรณีของโค้ชที่ว่าโค้ชเป็นนายหน้าอสังหาอิสระ ฤดูฝนโค้ชก็ทำงานได้ <laughs> ถ้าฝนตกประมาณพอประมาณโค้ชก็เอารถยังเอารถ survey ได้นะแต่ว่าโค้ชอยากทำไลฟ์ให้ธรรมชาติที่สุดให้ทุก ตอนเนี้ยเขาก็เอารถ ของเทศบาลอะไรไปขวางถนนไว้เพราะว่าเขาไม่ให้รถวิ่งผ่านกันนะคะต้องไปเส้นอ้อมเส้นที่น้ำไม่ท่วมค่ะ มันท่วมเป็นบางจุดแค่นั้นค่ะเพราะตรงนั้นน่ะมัน เป็นทางที่ว่ามันใกล้ลำน้ำค่ะลำน้ำจากบ้านยางลงมาแล้วก็มาลงน้ำมามันก็มาเป็นเส้นทางปีนี้ฝนคือฝนจะตกทั้งวันทั้งคืนนะคะมันก็เลยท่วม แต่ปกติทุกปีมันก็ไม่ท่วมขนาดนี้แต่วันนี้ตอนเช้ามามันก็เขาทางเหนือเขาก็จะเรียกว่าแดดเมืองหรือว่าแดดดำเงี้ยค่ะคือมันจะมีแดดแล้วก็ฝนหยุดมาทั้งวันแล้วมันจะเริ่มตกตอน4 โมงนี่อีกทีอะค่ะ สงสัยคืนนี้ก็ยาวเหมือนเดิม แต่มันก็ตกไม่แรงค่ะแต่อากาศเริ่มเย็นโค้ชก็เลยคว้าเสื้อแขนยาวมาใส่ <laughs> อากาศเริ่มเย็นค่ะตรงนี้ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนเป็นห่วงเข้ามา อำเภอฝางค่ะจังหวัดเชียงใหม่ ท่วมเป็นที่ๆนะคะแต่ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนเป็นห่วงโค้ชทักทายมา ตรงหลังไมค์มั่งอะไรมั่งว่าโค้ชเป็นยังไงมั่งสถานการณ์ <laughs> โค้ชไม่เป็นไรค่ะโค้ชสบายดี โค้ชทำงานทั้งวันเลย สบายดีค่ะแล้วก็โค้ชอสังหาในทั้งออฟไลน์ออนไลน์อะค่ะโค้ชก็ทำงานของโค้ชปกติทั้งวันก็มีลูกค้ากันอยู่นะลูกค้าก็ น่ารักมากเลย สอบถามโค้ชทักทายโค้ชเข้ามาตรงในไลน์ตรงหลังไมค์เนาะสอบถามมาโค้ชเป็นยังไงบ้างน้ำท่วมเห็นว่าอำเภอฝางน้ำท่วมแต่โค้ชบอกว่า โค้ชทำแบบโค้ชสนุกนะท่วมก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ท่วมบ้านโค้ช <laughs> ท่วมตรงลำน้ำมาแล้วก็ในอำเภอเมืองค่ะก็สงสารเขานะตรงที่เป็นร้านค้าค่ะเพราะว่าเขาเก็บของแบบ แทบไม่ทันกันบางร้านเขาก็เก็บทันเนาะเพราะว่าต้องเก็บของขึ้นที่สูงอะค่ะ เพราะว่าน้ำมันท่วมมันเจิ่งเต็มพื้นที่ในอำเภอเมืองผ่านประสบการณ์ตรงเป็นการนายหน้าอสังหามือใหม่มา ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากโค้ชก็เลยอยากจะออกมาแบ่งปัน ขอบคุณค่ะ ทุกคนเก่งเหมือนกันแหละโค้ชเชื่อ ทุกคนมี power ในตัวเอง อ๋อจริงๆทุกคนมี power ในตัวเองนะคะ ขึ้นไลน์กับโค้ชไหมน้องสาวคนสวย <laughs> ขึ้นไลน์กับโค้ชไหมคะ โค้ชคุยได้เป็นกิโลอะ <laughs> คือตรงเนี้ย คือเรื่องของเรื่องอะ คือถ้าเราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เราลงรายละเอียดไปเลย ว่าเราต้องการอย่างกรณีของโค้ชเอาดูตัวอย่างของโค้ชเป็น center ก่อนเนาะคือโค้ชอะลงรายละเอียดเลยว่าปีเนี้ย โค้ชตั้งเป้าหมาย อย่างกรณีครั้งแรกที่โค้ชศึกษา โค้ชก็บอกว่าโค้ชเริ่มศึกษาที่ปีแรกอะโค้ช อีลุงตุงนังในหัวหมดเนาะโค้ชยังไม่ได้ตั้งเป้าหมาย มันวนในหัวค่ะ แล้วปีที่สองโค้ชจะเริ่มตั้งเป้าหมายแล้ว บางคนอะเขาอยู่บ้านเขาอยู่บนดอยอะบ้านเขาอยู่บนดอยที่นี่จะมีชาวเขาอยู่ด้วยนะบางคนเขาบ้านเขาอยู่บนดอยแต่ชาวเขามีเงินเยอะนะ <laughs> เขาตรงนั้นเขาอยู่ติดลำน้ำแล้วน้ำซัดที่เขาอยู่อ่ะบ่อยๆทุกปีเขาก็ไม่ไหวเขาก็มาติดต่อซื้ออสังหากับโค้ช โชคดีมากเลย เพราะว่าโค้ชถึงว่าโค้ชอยู่ตรงไหนโค้ชทำเงินได้ ใช่ไหม มันสนุกนะใช่ใช่โค้ชก็ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ตรงไหนโค้ชก็สนุก เพราะว่าแต่ ที่ยังสนุกไม่เต็มร้อยวันนี้ คือแต่โค้ช feel โค้ชอะโค้ช feel full มาเต็มอยู่ละแต่ โค้ชป่า survey ดูอสังหาฟาร์มทรัพย์ไม่ได้วันนี้ฟาร์มทรัพย์ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าฝนมันลงเม็ดค่ะ ฝนลงเม็ดเนี่ย ตอนเย็นอะ ตอนช่วงกลางวันก็ว่ามันแดดแล้วนะทำเลก็มีส่วนนะคะทำเลมีส่วน แต่ถ้าเราเป็นคนที่จะซื้ออสังหามา renovate ขายเอง เราจะต้องดูให้ลึกไปอีกว่า ตรงอสังหาที่เราซื้อมา เราสามารถ renovate ขายหรือเวลาเราไปดูอสังหา คือซื้ออสังหาเข้ามาฟาร์มทรัพย์ตัวเอง บางคนอยากเป็น เจ้าของอสังหาขายเองเนี่ยค่ะ renovate ขายเองก็ต้องดูด้วยว่าทำเลที่คุณไปดูเพื่อไปซื้ออสังหา ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นทำเลที่เหมาะสมที่เราจะซื้อหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าเราไปซื้อมาติดถนนอย่างเดียวแต่ความเจริญ ใช่ติดถนนจริงความเจริญแต่ถ้ามันนอกเขตเกินไปราคาอสังหามันก็จะเขาเรียกว่ามัน low ลงอะค่ะ ตรงนี้มันก็ต้องดูความจำเป็นและความสำคัญ ตรงนี้ต้องค่อยๆศึกษาเข้าไปนะคะสวัสดีค่ะ